รีโว่4ประตูตัวสูงผ่อน 4,000 สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับณรงค์ที่บริษัท SOMYONG CARCENTER จังหวัดอุบลเอารถคันสวยๆมารีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะครับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO Double Cab 2.4 E Plus Prerunner ปี 2016 นะครับคันนี้จดปี 2017 นะครับจะสวยแค่ไหนนะครับ และมีโปรโมชั่นดีๆนะครับให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับมาชมกันนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับมาเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะครับกระจังหน้านะครับก็จะเป็นนะครับสีดำนะครับเนี่ยนะครับดำเงานะครับตัวนี้เป็นดำเงาครอบโครเมียมตัวนี้สวยกริบเลยนะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกถ้า E Plus ของเขาเนี่ยนะครับจะมีไฟตัวนี้ให้นะครับเนี่ย E Plus เป็นแบบนี้นะครับ มาดูนะครับด้านข้างของตัวรถนะครับแม็กนะครับเราทำมาให้แล้วนะครับเป็นดำหน้าเงาสวยกริบยางเปลี่ยนมาให้ใหม่พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์เติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะครับมาดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับเนี่ยอยู่ที่กระจกมองข้างกระจกมองข้างก็จะมีโครเมียมนะครับครอบตรงนี้มือจับนะครับเปิดประตูนะครับครอบโครเมียมนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับโลโก้โตโยต้ายังอยู่เลยนะครับมาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์นะครับตัวสูงของเขานะครับมีบันไดขึ้นนะครับมีบันไดขึ้นนะครับบันไดข้างขึ้นสะดวกสบายนะเป็นตัวสูงได้ทุกที่นะครับถ้าเป็นตัวสูงมาดูด้านท้ายของตัวรถคันนี้นะครับว่าสวยไหมด้านท้ายนะครับ ไฟของเขาจะออกเหลี่ยมนิดนึงนะครับตัวนี้ ตัว E นะครับเนี่ยนะครับสัญลักษณ์ของเขาบอกได้เลยมาพร้อมกับกันชนท้ายนะครับตัวนี้ถ้า E Plus นะตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ถอยยากๆนะครับเนี่ยตัวนี้เขาจะมีกล้องมองหลังให้นะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับดูฝาท้ายคันนี้สวยไหม นะครับ โอ้กริปเลยนะตัวนี้สวยมากนะครับบอกได้เลยนะครับแม็กไลเนอร์เนี่ยสวยกริบเลยนะครับเนี่ยดูนะครับรอยน็อตยังอยู่ในจุดเดิมทุกอย่างนะครับการันตีนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับอ้าวเดี๋ยวผมพาไปชมภายในของตัวรถคันนี้ว่าจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาดูภายในกันนะครับภายในของตัวรถคันนี้จะสวยขนาดไหนคันนี้เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์6 speed นะเกียร์6 speed นะครับตัวนี้คุ้มมากบอกได้เลยนะครับเนี่ยหน้าจอนะครับ เนี่ยนะครับหน้าจอถ้าเป็นตัว E Plus หน้าจอจะเป็นตัวนี้นะครับเปิด AM FM นะครับเครื่องเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวนี้แอร์นะครับจะเป็นแอร์ปรับเนี่ยนะครับ4 speed นะครับตัวนี้อ้าวเดี๋ยวลองฟังเสียงดูว่าเสียงเขานิ่มไหมนะครับ4ประตูปี 16 คันนี้ นะครับ โอ้ชึ้งเดียวติดเลย นะครับเสียงนิ่มมากนะถ้าใครได้ไปคุ้มนะครับ คอนโซลหน้าของเขาก็จะเป็น ออกดำนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยสวยกริบเลยนะครับเนี่ยทุกอย่างเดิมนะครับทุกจุดเลยนะครับพวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multi นะเนี่ยนะครับรับโทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปกดตรงนี้แล้วนะครับกดรับตรงนี้ได้เลยนะครับพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเดี๋ยวผมพาชมนะครับว่า4ประตูนะครับข้างหลังเขากว้างไหมนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับอ้าวมาชมนะครับด้านหลังนะ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับมีที่วางแก้วให้นะครับตัวนี้ นะครับมาพร้อมกับตัวนี้นะเนี่ยที่ขึ้นนะครับจับขึ้นลงสะดวกสบายนะครับตัวนี้จับขึ้นลงได้สะดวกสบายเลยตัวนี้มีที่วางแก้วให้นะครับขาเหยียดตรงนะครับหัวไม่ชนนะครับกริบเลยนะครับตัวนี้บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่องกันนะครับคันนี้ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปชมกันครับมาชมห้องเครื่องนะครับเครื่อง 2.4 ตัวนี้จะสวยขนาดไหนมาชมกันครับ เนี่ย โอ้ห้องเครื่องสวยมากคันนี้นะครับมาดูความเดิมของเขานะครับเราจะดูนะครับคานหน้านะครับเนี่ยคานหน้าเป็นคานเดิมนะครับไม่ล้มไม่เอียงนะครับแสดงได้ว่ารถคันนี้นะครับไม่เคยพลิกคว่ำจมน้ำมานะครับคันนี้นะครับเนี่ยคานหน้าคานเดิมรอยเหล็กฝากระโปรงยังอยู่ครบเซตนะครับมาพร้อมกับระบบ ABS นะคะเนี่ยนะครับระบบเบรก ABS นะครับมกยังอยู่ครบเซตนะครับเพจยังอยู่ในจุดเดิมทุกอย่างนะครับเนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับเนี่ยรหัสยังอยู่ครบเซตนะครับอ้าว สวยกริบนะครับคันนี้ แจ้งโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้ผ่อน 12 เดือนนะ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับทางเราช่วยให้กับลูกค้านะครับช่วยผ่อนกับลูกค้าด้วยนะครับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO นะเป็นตัวสูงด้วยนะครับปี 2016 นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ 098-469-6699 SOMYONG CARCENTER ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ